สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับในช่วงเที่ยงของมือวันที่สามสิบเดือนตุลาคมนะคะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะเน้นย้ำโค้งสุดท้ายค่ะพี่น้องคะแนวทางจากปู่สามเงานะคะพี่น้องคะเอางวดที่ผ่านมานี่ปู่แล้วให้ศูนย์ศูนย์สองเนาะพี่น้องเนาะให้ศูนย์ศูนย์สองนะคะเข้าโตตัดเลนโตคู่ทั้งหน้านะคะพี่น้องคะมื้อนี้แนวทางโค้งสุดท้ายของปู่สามเงานะคะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะอ่านค่ะ
อ่าเจริญพรเนาะเบิ่งแล้วรวย
ค่ะ
สี่ห้าหกแหม
ค่ะ วันนี้โค้งสุดท้ายนะคะ
คงสุดท้าย
จ้า
จะให้ จะให้เลขปักหลัก
เลขปักหลักค่ะ
ใช่เลขปักหลักบน
ค่ะ เตรียมพร้อมแล้วนะคะ
พร้อมแล้วเลข หลักหน่วย
หลักหน่วยค่ะ
บนสาม
อ่าอันนี้บนนะคะ หลักหน่วย
ใช่
ค่ะ
หลักสิบ ศูนย์
หลักสิบ ศูนย์ค่ะ
หลักร้อยศูนย์
หลักร้อยศูนย์ค่ะ
อ่าสองตัวก็ได้เอาแต่ตัวนี้แหละอ่าหลักหน่วยก็ สามหลัก สิบก็ศูนย์เนี่ยอืมสองตัวบน ให้แค่นี้
ค่ะ
ฝากอีกเบอร์ก็ได้กันอีกเบอร์ก็ได้นะ กันอีก สี่ห้าเก้าเบอร์
สี่ห้าเก้านะคะ
กัน กัน
กันค่ะ
อืม
ที่ในนั้นคือสามศูนย์ศูนย์นะคะ
ก็ ใช่เน้นเลยตัวนี้เน้นเลยเน้นมาก
ค่ะ
อืมวงกลมเลย
จ้า
เน้นว่าน่าจะศูนย์นี่น่าจะมา ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
มาอีกแล้วคะศูนย์งวดนี้
<laughs> น่าจะมาบน <laughs> ลองดูลองดู
ค่ะ
ใครใครจะใครจะแม่น <laughs> ตอนนี้ใกล้ๆนี่ก็ยุ่งน่าดูเลยมั้งเนี่ย
ค่ะ ค่ะก็ก็นิดหน่อยค่ะ
เห็นไปหลายที่หลายทางไปตามวัดตามวาไป
ค่ะ
เออไปทำหน้าที่นะก็ต้องทำไปแล้ว
จ้ะ
มันได้เออได้งานได้กระตังไป
ค่ะ
เออวันที่วันนั้นโทรโทรมานั่นฉันไปฉันเพลนะศพ
อ่า อ๋อค่ะ
โทรมาไม่ได้ไม่ได้พกโทรศัพท์ถ้าไปงานไม่พกโทรศัพท์เลย
อืมจ้ะจ้ะได้ พระพระอาจารย์
เมื่อวานก็เผาผี
พระอาจารย์ฝันดีไหมคะ
นะ ไม่ฉันเพลหมอก็มันฉันเช้ามื้อนึงแล้วก็ฉันเย็นผลไม้บ้างนิดๆหน่อยๆหมอก็ให้ฉันมันฉันยาไงฉันยา
อ๋อไม่อ่าไม่พระพระอาจารย์ไอ้ฝันดีไหมอ่าที่
ฉันยา
อ่าใกล้ๆโค้งสุดท้ายนี่พระอาจารย์ฝันดีไหมคะ
อันนี้น้องชายมันฝันมาเลยฝันที่ตรงที่กระฉันล็อกได้เลยนะเนี่ย ที่ฉันคำนวณได้นะมัน ฝันแล้วมันโทรมาหาบอก พี่ฝันว่าไปเที่ยวป่าช้า ฝันว่าไปเที่ยวป่าช้าว่าผี ผีมันขอโอ่งใส่น้ำว่างั้น
ค่ะ
เอ้า อ่าผีขอโอ่งใส่น้ำสามลูกว่างั้น
อืม
มันก็ตื่นมาตื่นมาก็โทรมาหาเลยโทรมาหาบอกลุงพี่ ทำนายฝันให้หน่อยที่ว่างั้นทำนายฝันอะไรว่างั้น
ค่ะ
ฝันว่าไปเที่ยวป่าช้าไปเจอผีว่างั้นแต่ไม่ได้ถามว่าเป็นผีผู้หญิงผู้ชายอะไรอย่างนี้นะ
ค่ะ
ผีขอโอ่งจะไปใส่น้ำมากินไว้อาบว่างั้น ตกใจสะดุ้งตื่นเลยโทรมาหาว่าโอ้จะไปเทจำนายฝันอะไร ฝันเห็นผีเมื่อศูนย์อย่างเดียวเลยว่างั้น
ค่ะ
โอ่งมันกลมๆมันก็ศูนย์มันก็โอ่งมันศูนย์นะสามลูกก็สามมันตีอะไรมากมายแล้ว
เออ
เออ เอากันเลยก็ตกของจานใจก็ได้ศูนย์ศูนย์สามเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วโอ้หมอ ต่างเลยเลยให้เลขปักหลักเลยนะให้เลขปักปักหลักเลย ปักไม่ต้องไปหมุนไปหมุนมาเลย
ค่ะ
ใครเขาจะซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็แล้วแต่แล้วแต่เขาจะชอบไม่ชอบนะ
ค่ะ
ถ้า ทุกเผื่อมัน แต่ บางวันที่แล้วไอ้สูตรนี้คำนวณสูตรนี้นะได้เข้าตรงเลยนะโยมนะแต่เพิ่งมากลับมาทำเลย
ค่ะ
ได้เก้า หกสองมาตรงตรงเลย
สูตรสูตรไอ้สามศูนย์ศูนย์นี่นะคะ
งวดนี้มันมา เนี่ยสูตรสูตรที่ที่มันเข้าตรงไอ้ที่เก้าหกสองเนี่ยวันนี้มันมาศูนย์ศูนย์สามเลยนะ
จ้ะ
มันมีสี่มันมีสี่เลขแต่ฉันเอาแค่สามเลขนี่มันมีสี่สี่ห้าเลขนะ
อืม
มันได้ศูนย์ศูนย์สามกับ
ค่ะ
ศูนย์ สามเก้า ศูนย์สี่เก้าเลยฉันตัดเอาตัวเดียวเลยที่มันที่มันมาหลักนี่เลยนะที่มันมาเน้นในหลักเลยนะแต่ที่ให้ไปงวดที่แล้วมันที่ให้ไป
อืม
สามใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
มีไหม
อันไหนนะคะ
ที่ให้ไปคลิปที่แล้วมีศูนย์ศูนย์เก้าสามไหม
ศูนย์มีมีรู้สึกจะมีอยู่นะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเบิ่งเลยดูก่อนนะคะพระอาจารย์คะจำได้ว่ามีอยู่ค่ะ
ให้ไปศูนย์เก้าสามศูนย์
เก้าไม่ใช่ค่ะพระอาจารย์ให้มาเก้าศูนย์สามศูนย์ศูนย์สามค่ะ
อ่านั่นแหละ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 
ค่ะ
จะเน้นอยู่พวกนี้เมื่อคลิปที่แล้วเน้นไปสามเก้ากับสองเก้านะเน้นเน้นบนเลยไม่ต้องลงล่างเลย
ค่ะ
เนี่ยเน้นบนเลยถ้าใครซื้อใครจะซื้อใครจะเสี่ยงโชคให้เน้นทั้งบนเลยนะ
ค่ะ
อาจจะเล่นตัวเดียวลอยนี่น่าจะศูนย์น่าจะมาเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ค่ะ
อืม
อืม
ลองดูเนาะ
ได้ค่ะ
เห็นพระอาจารย์อื่นๆเขาก็ไม่ตรงกันเลยเราก็ดีเหมือนกันไม่ตรงกันเดี๋ยวถ้าเอาเอาถ้างวดนี้มันมานะงวดหน้าฉันให้ก้อนไข่เลย
ได้ค่ะ
เออออกปั๊บให้เลย
ค่ะ ได้ค่ะ
ถ้าเข้านะถ้าไม่เข้าก็ว่าไปเรื่องนึง
จ้ะ
เลขปักหลักเนี่ยถ้าเข้าเอาไปเลยเอาไปเล่นได้เลยกันเนี่ยแน่นอน
แล้วสิ
แต่ของฉันนี่ค่อนข้างจะมาตัวตัวตัวเนื้อมันเป็นเป็นสูตรหนึ่งที่งวดที่แล้วที่มาศูนย์ศูนย์สองได้ไงนะมาเข้าสองตัวเลยแต่มันโดดมาล่าง
อ๋อ ค่ะ
สองแปดก็มาสอง
ค่ะ
กระโดดมาล่างเหมือนกันสามเจ็ดตรงเลยสองแปดแปดหกเจ็ดแปดนั่นก็เข้ามาได้ห้าเจ็ดแปดห้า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 เนะมาหลักร้อยสี่งวดติดกันเลย
อืม ค่ะ
อาจารย์ตัดสินใจถึงลง YouTube นี่ไง
อืม
ก็เลยพอลง YouTube ก็ไม่เอาศูนย์ศูนย์ลงอีก
เออ ใช่ใช่ค่ะ งวดแรกอะเนาะพระอาจารย์ให้มาศูนย์ศูนย์สองค่ะ
ไหม เออใช่ไม่เอาศูนย์ศูนย์ลงเลยถ้าเอาศูนย์ศูนย์ลงก็โอ้โหมันก็มาก็มานะไม่ใช่มันไม่มาเราก็เราก็คุยกันใช่ไหมล่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอองวดนี้มันก็ได้มาศูนย์ศูนย์อีกอ่ะ
ค่ะ
อ่างวดนี้มันได้มาศูนย์ศูนย์สาม
จ้ะ
ศูนย์สามเก้า
วันนี้
ที่
เป็น อ๋อ ใช่ใช่หลักร้อยเนาะเป็นศูนย์ศูนย์สามเนาะ ค่ะ
ใช่หลักร้อยเป็นศูนย์หลักสิบเป็นศูนย์หลักหน่วยเป็นสาม
ศูนย์ศูนย์สาม เป็นสามค่ะค่ะได้ค่ะ
เลยให้ตัดเล่นตัดเล่นสองตัวแล้วท้ายนะศูนย์สามเลย
จ้ะ ได้ค่ะ
ทั้งเฉพาะทั้งบน
ค่ะ
พอทั้งบน
จ้ะ
ฉันมั่นใจถ้ามามาบนเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนะ
ค่ะ
อ่า
จ้ะ
ลองดูลองดูที่ว่าของพระอาจารย์พระอาจารย์ไหนจะเข้าบ้างนะ
ได้จ้ะ ได้ค่ะพระอาจารย์คะ
ของมันไม่มันไม่มีรากมันไปได้ทั่วแหละ
ได้ใช่ค่ะ
อืม
จ้ะ
ฉันก็ว่าฉันว่าไม่ฝันฉันก็ฝันเหมือนกันนะฉันฉันฝันไม่เป็นเรื่องเป็นราวฉันฝันว่า ไม่ได้บวชแล้วมันสึกไปไหนตอนไหนไปหักข้าวโพดไปได้กินน้ำมะพร้าวมะพร้าวอะไรนะไปแจกเพื่อนฝูงกินอีกนะ
อืม
เออ แจกเพื่อนฝูงกินไปหักข้าวโพดที่ไหนก็ไม่รู้แต่ฝันไม่เป็นเรื่องเป็นราวอืม
ค่ะ ค่ะ
อ่าใช่วันนี้มีแค่นี้แหละนะ
จ้ะได้ได้ค่ะเดี๋ยวลงให้ค่ะลงให้วันนี้เลยค่ะ
อ่าได้ได้
จ้ะจ้ะ ขอบคุณค่ะพระอาจารย์คะ
อ่าจะขอให้กิจการทุกเนี่ยเจริญรุ่งเรืองเลยเนาะ
จ้ะจ้ะ จ้า
อ่าคนทำพอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเลยเนาะอย่าเจ็บอย่าจนเลยเฮงๆปังๆเลย
จ้า
สาธุเลยนะ
ขอบ
ทามิ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
เจริญพร
ค่ะกราบนมัสการนะคะสาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากปู่สามเงานะคะพี่น้องคะมื้อนี้ปู่มาเน้นย้ำโค้งสุดท้ายนะคะสำหรับชุดบนค่ะพี่น้องคะอ่าตัวเน้นๆคือศูนย์ศูนย์สามนะคะศูนย์ศูนย์สามค่ะตัวร่องคือสี่ห้าเก้านะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับโค้งสุดท้ายมื้อนี้นะคะแนวทางจาก ปู่สามเงาค่ะพี่น้องคะจึงได้การนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณข้อมูลมื้อนี้นะคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่สามเงาค่ะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ